ยากๆไม่ง่ายๆต้องชวนมาทานอาหารเช้าที่โรงแรมพูลแมนขอนแก่นค่ะ เป็นโรงแรมประจำที่ทุกครั้งที่เรามาขอนแก่นเราก็จะพักที่นี่นะคะ เราก็อยากจะแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆมาพักที่นี่ให้ซื้อห้องพักรวมอาหารเช้านะคะ เพราะว่าถ้าอาหารเช้าแยกราคาต่อหัวค่อนข้างสูงเลยค่ะ ถ้าซื้อรวมที่พักแล้วจะราคาประหยัดกว่ากันมากเลยทีเดียวนะคะ อาหารเช้าที่นี่ก็หลากหลายพอสมควรเลยค่ะ ก็มีครบทุกอย่างอะค่ะตามมาตรฐานของโรงแรม 5 ดาวเนาะ แต่ว่าที่เรามาที่นี่เนี่ยเมนูที่เราชอบทานก็จะคือเมนูพื้นเมืองค่ะ เขาจะมีพวกไข่กระทะ
อ๋อเอา
ก๋วยจั๊บนะคะซึ่งเป็นเมนูเด่นของจังหวัดขอนแก่นนะคะถ้าเพื่อนๆมีโอกาสมาขอนแก่นก็อยากให้ลองเนาะ
เป็นก๋วยเตี๋ยวอะไรคะเป็นไงก๋วยจั๊บครับ อ๋อขอก๋วยจั๊บชามนึง
แล้วก็ที่นี่นะคะเมนูโปรดของเราอีกอย่างหนึ่งก็คือข้าวต้มค่ะนี่ค่ะข้าวต้มเขาก็จะมีทั้งข้าวต้มขาวเขาจะทำกับข้าวอะค่ะที่ทานกับข้าวต้มอร่อยแล้วก็ข้าวต้มปลาค่ะอร่อยมากค่ะเราจะทานประจำเลยค่ะแล้วก็กับข้าวนะคะเขาก็จะมีเด็ดอีกทีก็คือหมูปิ้งนะคะหมูปิ้งที่นี่อร่อยมากค่ะแต่พอดีวันนี้ที่เรามาพักนะคะไม่มีค่ะเพื่อนๆนะคะถ้ามีโอกาสนะคะได้มาเที่ยวที่จังหวัดขอนแก่นโรงแรมนี้ก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่ดีเลยค่ะอาหารเช้าอร่อยค่ะแล้วก็อาหารในรายห้องอาหารต่างๆอร่อยทีเดียวเลยค่ะนี่ค่ะบรรยากาศนะคะของห้องอาหารเช้าค่ะขอให้เพื่อนๆมีความสุขค่ะ